พระเอกดังยอมรับอยากมีความรักพยายามลดทิฐิลงเฝ้ารอคนที่ใช่ เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มชื่อดังที่ผันตัวไปอยู่เบื้องหลังเป็นผู้จัดละครมาหลายปีแล้วสำหรับวีวีรภาพสุภาพไพบูลย์โดยเราจะเห็นผลงานของหนุ่มวีมากมายทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุ่มเทตั้งใจทำออกมาจนเรตติ้งดีไปหมดงานปังขนาดนี้สำหรับเรื่องหัวใจโสด 100% โดยล่าสุดได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าตนนั้นอยากมีความรักแต่ด้วยความที่เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจก็พยายามลดทิฐิลงแล้วเชื่อว่าสักวันดวงดาวคงโคจรมาให้เราเจอกันแม้ตอนนี้จะมีคุยคุยบ้างแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายรอเจอคนที่ใช่และยังโสดอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้กดดันอะไรตัวเองด้วย